คืนสยอง วันสงกรานต์ คืนนี้ ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในเทศกาลที่คนไทยต่างรอคอย สงกรานต์วันแห่งความสุข วันแห่งการรดน้ำดำหัวขอพร วันแห่งการละเล่นสาดน้ำ แต่ทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวอีกด้านของสงกรานต์ไหม เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่า เรื่องราวที่ถูกปิดเป็นความลับไว้ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี บนถนนเปียกชื้นที่สะท้อนแสงไฟริบหรี่ยามค่ำคืน ถนนที่ควรจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เตรียมงานสงกรานต์ กลับเงียบสงัดอย่างผิดปกติ มีเพียงหมอกบางๆลอยอ้อยอิงอยู่เหนือพื้นถนน เล่ากันว่าในคืนก่อนวันสงกรานต์ของทุกปี จะมีเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงดังแว่วมาจากบ่อน้ำเก่าหลังบ้านร้างหลังหนึ่ง บ่อน้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บ่อน้ำที่มีผ้าขาวคลุม และพวงมาลัยวางเปียกชื้นอยู่เสมอ แม้ไม่มีใครเคยเห็นคนนำมาวาง คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงของน้อย หนุ่มกรุงเทพมหานคร ที่กลับบ้านเกิดในคืนสงกรานต์หลังจากหายไปสามปี เรื่องราวที่เปลี่ยนวันแห่งความสุขให้กลายเป็นคืนสยองวันสงกรานต์ น้ำในสงกรานต์บางครั้งอาจไม่ได้ชำระล้างเพียงสิ่งสกปรก แต่ยังชำระล้างความผิดบาปที่ซ่อนอยู่ และบางครั้ง บาปกรรมนั้นอาจตามหลอกหลอนคุณไปจนชั่วนิรันดร์ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าเล่นน้ำสงกรานต์อีกเลย รถเมล์สายสุพรรณแล่นฝ่าสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย ผิดวิสัยเดือนเมษายนที่แสนร้อนระอุของเมืองไทย อากาศชื้นเหนียวเหมือนมีอะไรเกาะติดทุกอนูผิวหนัง ทำเอาน้อยต้องปาดเหงื่อปนน้ำฝนที่ไหลซึมเข้ามาตามหน้าต่างรถ น้อยนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเปียกลื่นสะท้อนแสงไฟรถที่สวนทางมาเป็นประกายวูบไหว หัวใจเต้นระรัว เมื่อเห็นป้ายบอกทางเข้าหมู่บ้านที่เขาไม่ได้กลับมาเยือนถึงสามปี ไม่กลับบ้านตั้งนาน พ่อแม่คงคิดถึงเนาะพ่อหนุ่ม คุณลุงข้างๆเอ่ยทัก น้อยยิ้มเจือนเจือน ครับงานยุ่งน่าลุงกลับไม่ค่อยได้ แต่ความจริงที่เขาไม่เคยบอกใคร คือความรู้สึกผิดที่ฝังลึกในใจ ความรู้สึกที่ทำให้เขาไม่กล้าหวนกลับมาเหยียบแผ่นดินบ้านเกิด จนกระทั่งแม่โทรมาบอกว่าพ่อป่วยหนัก โอ้ย ผู้โดยสารร้องพร้อมกัน เมื่อรถเมล์เบรกกระทันหัน น้ำกระเซ็นขึ้นสูงราวกับม่านน้ำขนาดใหญ่ เฮ้ย อะไรวะ คนขับตะโกน น้อยชะโงกหน้ามอง กลางถนนเปียกชุ่ม มีร่างเล็กๆในชุดขาวยืนนิ่ง แต่เมื่อไฟหน้ารถสาดส่อง กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แปลกแท้ เมื่อกี้เห็นชัดๆแท้ๆ รถเมล์เริ่มออกตัวอีกครั้ง แต่เครื่องยนต์ส่งเสียงประท้วงก่อนจะดับสนิท คนขับพยายามสตาร์ทซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไร้ผล พี่ขอโทษด้วยครับทุกคน รถเสียกระทันหัน ไม่รู้เป็นอะไร อีกประมาณสองกิโลถึงหมู่บ้าน เดินต่อกันได้ไหมครับ พอดีช่างปิดแล้ว ต้องรอซ่อมพรุ่งนี้ น้อยถอนหายใจยาว เขาคว้ากระเป๋าแล้วลงจากรถพร้อมผู้โดยสารคนอื่นๆ ฝนซาลงเหลือเพียงละอองบางๆ แต่หมอกกลับลงจัดจนมองอะไรไม่ชัด เดี๋ยวผมเดินไปทางบ้านย่าดาบนี่ นายน้อยใช่ไหม ลูกครูจันทร์ คุณลุงท่าทางใจดีถามพลางจ้องมองใบหน้าน้อย น้อยรู้สึกอึดอัดแปลกๆ ครับแต่ผมเดินเองได้ครับ คุณลุงพยักหน้าช้าๆ สายตามองน้อยอย่างประหลาด อือกลับบ้านคราวนี้คงมีคนรอต้อนรับแน่นะ น้อยรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆกับน้ำเสียงและสายตาของคุณลุง แต่ก็พยักหน้ารับ แล้วแยกทางเดินคนเดียวไปตามถนนดินลูกรังที่เปียกชื้น ระหว่างที่เดิน น้อยสังเกตว่าไม่มีแสงไฟจากบ้านเรือน ทั้งที่เป็นเพียงสองทุ่ม และพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ โดยปกติชาวบ้านต้องเตรียมงานกันอย่างคึกคัก แปลกจัง น้อยพึมพำ ขณะมองไปรอบๆ ถนนเงียบสงัด มีเพียงหมอกที่ทำให้แสงจากไฟถนนริบหรี่กระจายเป็นวงกลมสลัว จู่ๆก็มีเสียงเพลงไทยเดิมดังแว่วมาจากที่ไกลๆ เสียงปี่ เสียงฆ้อง และเสียงระนาดที่ฟังดูผิดจังหวะเล็กน้อย น้อยชะงัก ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นตามแผ่นหลัง เมื่อเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กผู้หญิงดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง ใครน่ะ น้อยเรียก เสียงสั่นเล็กน้อย น้อยส่ายหัว พยายามสะบัดความหวาดกลัวทิ้ง คงเป็นแค่เด็กๆในหมู่บ้านล้อเล่นกัน แต่ทำไมถึงวังเวงแปลกๆ เขาเร่งฝีเท้าเดินเร็วขึ้น ขณะที่หมอกเริ่มจางลง เผยให้เห็นร้านค้าไม้เก่าๆของหมู่บ้าน แต่ร้านทุกร้านปิดมืดสนิท จู่ๆน้อยก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเปียกๆหยดใส่หลังคอ เขาสะดุ้งสุดตัว แล้วหันขวับไปมอง แล้วเขาก็แทบลืมหายใจ กลางถนนเงียบเหงา ยืนอยู่เงียบๆ คือร่างเล็กๆของเด็กหญิงในชุดไทยสีขาวโบราณ ผมเปียกลู่จนเป็นริ้ว ในมือถือขันน้ำเงินเล็กๆ ที่น่าสะพรึงคือ ใบหน้าของเธอซีดขาวผิดธรรมชาติ แต่ยิ้มกว้างจนเห็นเหงือก พี่น้อยเด็กหญิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส แต่ผิดธรรมชาติ กลับมาแล้วเหรอคะ หนูรอพี่มาตั้งสามปีเลยนะ น้อยยืนตัวแข็ง ความหวาดกลัวแล่นปราดเข้าจับหัวใจ ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำที่หยดจากชายผ้าของเด็กหญิงคนนั้น ติ่ง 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 พี่น้อย จำหนูได้ไหมคะ น้อยยืนตัวแข็ง ปากแห้งผาก รู้สึกเหมือนความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาพยายามนึกว่าเด็กคนนี้คือใคร แต่ความทรงจำกลับพร่าเลือน ราวกับมีใครกำลังปิดม่านหมอกบังความจริงเอาไว้ หนู หนูเป็นใคร น้อยถามเสียงสั่น เด็กหญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงแหลมสูง แปลกประหลาด น้ำจากชายกระโปรงหยดลงบนถนนเป็นจังหวะ ติ่ง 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 หนูชื่อแก้ว พี่ลืมแล้วเหรอคะ พี่เคยเล่นน้ำสงกรานต์กับหนูทุกปีเลยนี่นา น้อยขมวดคิ้ว พยายามสำรวจใบหน้าซีดขาวของเด็กหญิงตรงหน้า แก้ว ชื่อนี้คุ้นหู แต่นึกไม่ออก พี่น้อยค่ะ แก้วเอียงคอ น้ำจากผมไหลลงมาเป็นทาง วันนี้มีงานสำคัญที่วัด พี่ต้องไปช่วยหนูนะคะ งานอะไร ทำไมทั้งหมู่บ้านเงียบจัง พรุ่งนี้สงกรานต์แล้วนะ แก้วยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกซีๆ เพราะทุกคนไปรวมกันที่วัดไงคะ สงกรานต์ปีนี้พิเศษ พิเศษมากๆ พี่น้อยต้องมาด้วย เธอยื่นมือเล็กๆที่เย็นเฉียบออกมา น้อยลังเลที่จะจับ แต่ด้วยความอยากรู้และความรู้สึกแปลกๆว่าเขาต้องไปที่นั่น น้อยจึงเอื้อมมือไปแตะปลายนิ้วของแก้ว โอย น้อยสะดุ้งถอยหลัง ความเจ็บปวดแล่นจากปลายนิ้วถึงหัวใจ พร้อมกับเศษเสี้ยวความทรงจำบางอย่าง เด็กหญิงในชุดไทย น้ำกระเซ็น เสียงหัวเราะที่กลายเป็นเสียงกรีดร้อง พี่จำได้แล้วใช่ไหมคะ แก้วถามพลางยิ้มกว้าง ไม่ ฉัน ฉันจำอะไรไม่ได้ น้อยส่ายหน้า หยาดเหงื่อเย็นผุดตามไรผม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะจำได้เอง ตามหนูมาค่ะ แก้วหมุนตัวกลับอย่างนุ่มนวล น้ำกระเซ็นเป็นวงรอบตัวเธอ น้อยรู้สึกว่าเขาไม่ควรตามไป แต่ขาของเขากลับก้าวเดินตามร่างเล็กๆนั้นไปโดยอัตโนมัติ ราวกับถูกดึงดูดด้วยแม่เหล็กที่มองไม่เห็น พวกเขาเดินผ่านถนนหมู่บ้านที่มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหมอกบางๆ ทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่า ราวกับทั้งหมู่บ้านกลายเป็นเมืองร้าง แก้ว พี่ขอถามอะไรหน่อย ทำไม หนูเปียกแบบนี้ น้อยถามเสียงแผ่ว แก้วหยุดเดิน แล้วหันมาช้าๆ รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าซีดขาว พี่น้อยลืมจริงๆสินะคะ หนูเปียกเพราะตกน้ำไงคะ ตกน้ำในบ่อหลังบ้านพี่ไง น้อยรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง บ่อ บ่อน้ำ ใช่ค่ะ วันสงกรานต์เมื่อสามปีที่แล้ว แก้วพูดเสียงแผ่ว วันที่พี่สาดน้ำแรงเกินไป แล้วหนูลื่นตกบ่อ น้อยส่ายหน้าแรงๆ ไม่ ไม่จริง ฉันไม่เคย แต่ในหัวของเขา ภาพความทรงจำเริ่มปรากฏชัดขึ้น งานสงกรานต์ เขาเมาเหล้า การละเล่นสาดน้ำที่รุนแรงเกินไป เด็กหญิงลื่นล้ม เสียงกรีดร้อง บ่อน้ำ พี่จำได้แล้วใช่ไหมคะ น้อยไม่ตอบ ใบหน้าซีดเผือด เขาเพียงเดินตามแก้วต่อไปอย่างเลื่อนลอย จนกระทั่งถึงลานวัดใหญ่กลางหมู่บ้าน ที่ลานวัด มีโคมไฟและเทียนจุดสว่างเป็นวงกว้าง ชาวบ้านในชุดขาวนั่งล้อมวงอยู่ หันหลังให้ไม่มองมาทางน้อยและแก้ว กลางวง มีโลงศพตั้งอยู่ มีพวงหรีดวางเรียงราย เขาทำงานศพใคร น้อยถามเสียงสั่น แก้วไม่ตอบ เพียงจูงมือน้อยเดินเข้าไปใกล้ๆ เมื่อเข้าไปใกล้ น้อยเห็นว่าชาวบ้านทุกคนนั่งนิ่งผิดปกติ ไม่มีแม้แต่การเคลื่อนไหวของการหายใจ แต่เสียงสวดมนต์ยังคงดังต่อเนื่อง โลงนั้น น้อยกระซิบ พี่น้อยมาดูสิคะ ดูให้ชัดๆ แก้วจูงมือน้อยไปยังโลงศพ น้อยพยายามต้านแรงดึงของแก้ว แต่ไม่สำเร็จราวกับร่างเล็กๆนั้นมีพลังมหาศาล เขาถูกดึงให้เข้าไปใกล้โลงศพมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมาถึงที่โลงศพ น้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง เบื้องหน้าโลงศพมีรูปคนตายในกรอบสีดำล้อมริบบิ้นขาว และเมื่อเห็นว่าเป็นรูปของใคร หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น นี่มัน นี่มัน บนรูปคนตายในกรอบนั้น คือใบหน้าของตัวเขาเอง น้อย ในชุดขาวดวงตาปิดสนิท น้อยหันขวับกลับไปมองแก้ว แต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน แก้วที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เด็กหญิงธรรมดาอีกต่อไป เธอยืนน้ำหยดเป็นทางจากทั่วร่าง มีสาหร่ายน้ำจืดพันตามแขนและขา ใบหน้าซีดขาวบวมอืด ดวงตาเป็นสีขาวโพลนไร้ม่านตา แก้ว นี่มัน เกิดอะไรขึ้น แก้วยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันที่ดำคล้ำและลิ้นที่บวมอืด พี่น้อยยังจำไม่ได้อีกเหรอคะ พี่เมาและผลักหนูตกบ่อน้ำ หนูจมน้ำตาย แล้วพี่ก็หนีไปกรุงเทพมหานครไม่กลับมาเลย น้อยส่ายหน้า น้ำตาคลอ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่พี่ก็ทิ้งหนูไว้ในบ่อน้ำ สามวันกว่าจะมีคนพบศพหนู เสียงของแก้วเปลี่ยนเป็นเสียงแหบพร่าผสมกับเสียงน้ำกระเพื่อม และตอนนี้ ถึงเวลาที่พี่ต้องชดใช้แล้ว ทันใดนั้น ชาวบ้านในชุดขาวทุกคนค่อยๆหันมามองน้อยพร้อมกัน ใบหน้าของพวกเขาซีดขาว ดวงตาเป็นสีขาวโพลน เช่นเดียวกับแก้ว ทุกคนลุกขึ้นยืนพร้อมกัน เริ่มเดินตรงมาที่น้อยอย่างช้าๆ นี่ นี่ น้อยพึมพำ ก่อนจะวิ่งหนีออกจากวัด ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอีกครั้ง เขาวิ่งสุดชีวิต ไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่เสียงหัวเราะของแก้วและเสียงน้ำกระเซ็นกลับดังตามมาไม่ขาดหาย พี่น้อยค่ะ วิ่งไปก็ไม่พ้นหรอกค่ะ พี่รู้ดีว่าพี่ต้องไปที่ไหน น้อยวิ่งโซซัดโซเซในความมืด ไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปไหน จนกระทั่งเขาสะดุดล้มลงบนพื้นเปียก เมื่อมองขึ้นไป เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ตรงหน้าบ้านเก่าของเขาเอง และที่หลังบ้าน มีแสงเทียนที่เรียงรายรอบบ่อน้ำเก่า บ่อน้ำที่มีผ้าขาวคลุม บ่อน้ำที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอดสามปี น้อยยืนตัวสั่นเทาตรงหน้าบ่อน้ำเก่า บ่อน้ำหินโบราณที่มีมอสขึ้นเขียวชอุ่ม ถูกล้อมรอบด้วยเทียนสีขาวนับสิบเล่ม ที่เปลวไฟไม่สะบัดแม้จะมีลมและฝน ผ้าขาวที่คลุมบ่อถูกดึงออกครึ่งหนึ่ง เผยให้เห็นน้ำเบื้องล่างที่นิ่งสนิทผิดธรรมชาติ น้อยยืนตัวแข็ง ภาพอดีตค่อยๆถาโถมเข้ามาในหัวทีละชิ้นส่วน ข้าวดอกแก้วทิพย์น้อยหันขวับไปมองรอบตัว เสียงแผ่วเบาของผู้หญิงร้องเพลงดังมาจากทุกทิศทาง ถวายแก่เทวาเขาเห็นภาพในหัวชัดเจน วันสงกรานต์สามปีก่อน เขาเมามาก มีการละเล่นสาดน้ำกันรอบบ่อน้ำนี้ แก้วเด็กหญิงวัยเก้าขวบ ลูกของเพื่อนบ้านมาชวนเขาเล่นสาดน้ำ น้อยหงุดหงิดที่ถูกรบกวนขณะกำลังเมา ฉันผลักเธอ น้อยพึมพำ น้ำตาไหลผสมกับสายฝน ฉันผลักเธอล้มกระแทกขอบบ่อแล้วตกลงไป ฉัน ฉันตกใจมากเลยหนีไป น้อยค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บ่อน้ำ แต่ละก้าวเหมือนก้าวไปบนขาที่ไม่ใช่ของเขา เขามองลงไปในบ่อน้ำที่มืดมิด ภาพสะท้อนบนผิวน้ำไม่ใช่ใบหน้าของเขา แต่เป็นใบหน้าของแก้วที่ยิ้มกว้าง และเบื้องหลังเธอ มีใบหน้าซีดขาวของคนนับสิบสองขึ้นมาจากความมืด พี่น้อยค่ะ เสียงแก้วดังขึ้นจากด้านหลัง น้อยหันไปมองช้าๆ แก้วยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายเปียกโชก มีสาหร่ายพันเกี่ยวไปทั่ว แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ รอบๆตัวเธอมีเด็กผู้หญิงในชุดไทยโบราณอีกหลายคน ทุกคนเปียกโชกและมีดวงตาขาวโพลน พวก พวกเธอเป็นใคร น้อยถอยหลังจนหลังชนขอบบ่อ แก้วยิ้มกว้าง พวกเขาก็เหมือนหนูค่ะ เด็กที่จมน้ำตายในวันสงกรานต์ บางคนถูกลืม บางคนถูกทอดทิ้ง ทุกคนรอคอยความยุติธรรม น้อยรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหมุนคว้าง ชายเสื้อเขาถูกกระตุกเบาๆ เมื่อมองลงไป เขาพบว่ามีมือเล็กๆเปียกชื้นโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ คว้าเสื้อเขาไว้ ไม่นะ น้อยตะโกน พยายามดึงตัวให้หลุด พี่น้อยทิ้งหนูไว้ในน้ำ สามวันสามคืน แก้วพูดเสียงเย็น ร่างของหนูลอยขึ้นมาตอนที่เริ่มเนาะ พ่อแม่หนูร้องให้จนตาบวม แต่พี่น้อยกลับหนีไปใช้ชีวิตสบายๆในกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงในชุดไทยทั้งหมด ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวมีน้ำหยดลงพื้นเป็นจังหวะ ติง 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 ฉัน ฉันขอโทษ น้อยคุกเข่าลง น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่เมา ฉัน ฉันกลัว มันสายเกินไปแล้วค่ะ แก้วพูดเสียงเย็น พี่น้อยรู้ไหมคะ คืนนี้เป็นคืนก่อนวันสงกรานต์ เป็นคืนที่น้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เด็กผู้หญิงทั้งหมดหยุดเดิน และยกมือขึ้นพร้อมกัน แต่ละคนถือขันน้ำเงินขนาดเล็ก ในขันมีน้ำใสๆที่มีกลีบดอกไม้ลอยอยู่ ประเพณีไทยบอกว่า แก้วยิ้มกว้าง เราต้องรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ แต่สำหรับคนที่ทำผิด เราต้องรดน้ำเพื่อชำระกรรม น้อยส่ายหน้า พยายามลุกขึ้นหนี แต่มือจากในบ่อยังคงกระตุกเสื้อเขาไว้แน่น อย่านะ ฉันขอโทษ ได้โปรด แก้วยกขันน้ำของเธอขึ้น ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่พี่น้อยจะได้รู้ว่าการจมน้ำรู้สึกยังไง เด็กหญิงทั้งหมดพร้อมใจกันสาดน้ำจากขันใส่น้อย แต่น้ำที่สาดมา กลับไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเหมือนน้ำที่มีน้ำหนักราวกับตะกั่ว เย็นจนแสบผิว น้อยรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในห้วงน้ำ แม้จะยืนอยู่บนบก น้อยพยายามตะโกน แต่เสียงกลับถูกกลืนหายไป เขารู้สึกว่าร่างกายกำลังถูกดึงเข้าหาบ่อน้ำอย่างช้าๆ มือจากในบ่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คว้ากระชากเสื้อผ้า ขา แขน และลำคอของเขา สามวันสามคืน แก้วกระซิบใกล้หู เหมือนที่หนูอยู่ในบ่อน้ำ พี่น้อยก็ต้องอยู่เหมือนกัน น้อยสำลักน้ำที่ไม่มีอยู่จริง รู้สึกว่าปอดกำลังไม่ร้อน ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน เขาถูกลากเข้าไปใกล้ปากบ่อมากขึ้นเรื่อยๆ ในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่เขาจะถูกกระชากลงบ่อ น้อยเห็นภาพอดีตชัดเจน เขาไม่ได้แค่ผลักแก้วตกบ่อโดยไม่ตั้งใจ แต่เขาตกใจกลัวจนไม่กล้าช่วย เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่กลับหันหลังเดินจากไป และหนีไปกรุงเทพมหานครในวันถัดมา ไม่ อย่า น้อยร้องครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างจะถูกกระชากลงสู่บ่อน้ำ น้ำกระเซ็นขึ้นสูง ก่อนจะนิ่งสนิทอีกครั้ง เด็กหญิงทั้งหมดยืนล้อมรอบบ่อน้ำ มองดูผิวน้ำที่เรียบนิ่ง แก้วคุกเข่าลงข้างบ่อ ค่อยๆวางพวงมาลัยดอกมะลิลงบนผิวน้ำ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับพี่น้อย แก้วยิ้มบาง พี่จะได้อยู่กับหนูตลอดไป ชาวบ้านที่กำลังเตรียมงานสงกรานต์ต่างพากันมุงดู เมื่อได้ยินเสียงอื้ออึงมาจากบ้านร้างของครอบครัวน้อย และสิ่งที่พวกเขาพบ คือบ่อน้ำเก่าที่มีพวงมาลัยลอยอยู่เต็ม โดยไม่มีใครรู้ว่าใครนำมาวาง แปลกจัง เหมือนมีใครมาทำพิธีที่บ่อ เฮ้ย นั่นรถใครจอดอยู่หน้าบ้าน เหมือนมีคนกลับมาบ้านนี้นะ คนหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านกระซิบกับเพื่อน มีคนบอกว่าเห็นน้อยกลับมาเมื่อคืน แต่ไม่มีใครเจอตัว ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาดูไกลๆ สังเกตเห็นบางอย่างในบ่อน้ำ เขาเรียกหนุ่มๆในหมู่บ้านมาช่วยกัน เมื่อวิทน้ำออกจนเกือบหมด สิ่งที่อยู่ก้นบ่อทำให้ทุกคนผงะด้วยความสยดสยอง ร่างของชายหนุ่มนอนขดอยู่ก้นบ่อ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือสภาพศพที่ดูเหมือนแช่น้ำมานานนับปี ทั้งที่เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน และยิ่งน่าขนลุกกว่านั้น ในมือของศพกำพวงมาลัยเล็กๆไว้แน่น พวงมาลัยเดนียอวะกับที่วางอยู่บนหลุมศพของแก้วที่สุสานหลังวัด ในขณะที่ชาวบ้านกำลังวุ่นวายกับการนำศพขึ้นจากบ่อ ไม่มีใครสังเกตเห็นเด็กหญิงในชุดไทยโบราณที่ยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมบ่อ เด็กหญิงที่ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลงมา